สวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง และก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ กับ FC ผู้ที่ติดตามอย่างเหนียวแน่น แล้วก็ FC ที่เข้ามาดูใหม่ดูเก่านะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามาดูกับสาระดีๆ กับข่าวสารดีๆ นะครับ ผมเอาแต่สิ่งดีๆ มามอบให้นะครับ มีความรู้ตรงจุดไหนนะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ผมขอขอบคุณกับพื้นที่ของ YouTube นะครับ ช่องตรงจุดนี้ที่เราได้สามารถทำช่องทำอะไรกระจายข่าวออกไปนะครับ ก็อาจจะมีพี่คนหนึ่งนะครับ ผม งานอายุการเกษียณอะไรนะครับ ที่ท่านคอมเมนต์มาบอก มาพูดให้ความรู้แต่มีแต่น้ำนะครับ ซึ่งคลิปนั้นผมก็อธิบายในหลายเรื่องรวมๆ นะครับ เยอะหน่อยนะครับ แล้วอย่างหนึ่งคุณต้องรู้นะครับ YouTube เขาให้เนื้อที่ตรงจุดนี้เรามา เราก็ต้องมีเวลาให้เขาในการทำคลิปนะครับ คุณอย่าเห็นแก่ตัวนะครับ คุณก็ต้องมองในหลายๆ เรื่องนะครับ ว่าเขาให้เนื้อที่ให้พื้นที่มาทำอยู่ในช่อง YouTube คุณเข้ามาดูได้ เพราะว่า YouTube เขาสร้างโอกาสให้กับเรา เขาก็มีอะไรให้เนี้ย เราจะไปรีบเร่งเวลาตรงจุดนั้นก็ไม่ได้ คุณต้องเข้าใจนะ ไอ้คุณอะไร งานเกษียณก่อนอายุครับ งานเกษียณก่อนอายุ เกษียณอะไรก็ไม่รู้ครับ คุณเกษียณไปหรือเปล่านะครับ คุณก็อย่ามาพูดบอกว่า มาให้ความรู้ทั้งทีมีแต่น้ำครับ ผมพูดในเรื่องของผมในหลายๆ เรื่องนะครับ ขยายของชิ้นนี้ อะไรตัวนี้ผมต้องขยายเนื้อความออก เขาถึงจะรู้ FC ผมถึงจะได้รู้กว้างๆ นะครับ ถ้าหากคุณอยากดูรวดเร็ว คุณไปดูช่องอื่นนะครับ ผมขอร้องให้คุณรีบออกไปดูช่องอื่น กับอาจารย์ที่ท่านพูดสั้นๆ เร็วๆ รวบรัดตัดตอน อันนั้นไปดูได้เลยครับ ส่วน FC ผมก็จะเป็นในวัยเกษียณ ซึ่งท่านก็อาจจะฟังคำอธิบาย ต้นเหตุไปไง สาเหตุไปไง วิธีมันเป็นแบบไหน อาการเป็นแบบไหน เขาต้องฟังด้วยรวมๆ นะครับ มันก็เลยจะกลายเป็นเรื่องยาวหน่อยนึง ถ้าหากคุณไม่ดูในตรงจุดนั้น คุณก็อาจจะเพไปก็ได้นะครับ คุณคอมเมนต์ออกมาแบบนี้ก็เลย มันเสียความรู้สึกกับผู้ที่อธิบายในเรื่องที่ว่าเอาความดีให้อะ เอาสิ่งดีให้ มันเสียความรู้สึกนะครับ งั้นคุณก็รีบออกไปซะ ออกไปเลยนะครับ ขอร้องนะครับผม ส่วน FC ผมผู้ใจดีทางไลน์ไม่ต้องต่อ ศึกษากันต่อนะครับผม อาจารย์ปรีชาการันตีเลยว่า เอาสิ่งดีให้แน่นอน สิ่งนี้มันรอบรู้อยู่ตรงนี้มันอยู่ใกล้ตัวเราเนี่ย ผมนี่เป็นคนผ่านก่อนว่าผมเป็นช่างนะครับผมจะรู้ว่าตรงไหนแก้ไขแบบไหนแบบไหนอย่างตัวเนี้ย อาจารย์ไม่บอกว่า นี่ มีพี่เขาไปซื้อตัวเอาซิ่งมานะครับอันนี้เป็น 155R นะครับอันนี้เรามาเข้าเรื่องกันแล้วนะครับส่วนไอ้ วัยเกษียณอายุงานอะไรไอ้นั้น ไปก่อนเลยให้มันหลบไปก่อน มาให้ความรู้ทั้งทีมีแต่น้ำก็บอกโห นะผ่านไปแล้วเราไม่ต้องไป ซื้อเครื่องกดเคียงมันเป็นนักเลงมือคีย์บอร์ดก็ปล่อยไปนะครับส่วนเราก็มาคุยเรื่องดีต่อ พี่เขาไปซื้อตัวเอาซิงมาคือตัวเอาซิงมันแตกนะครับ ตัวซิงมันแตกนี้ เขาก็ไปซื้อชุดนี้มาจากศูนย์มิตซู เขาว่า1,000 กว่าบาทนะเกือบ 2,000 นะครับผมชุดนี้มันจะเป็นชุดของเขาเลยนะ ชุดเซ็ตดำๆเนี่ยพร้อมพวกนี้จะมาเป็นเซ็ตของเขาเลย เขาก็จะมีน็อตด้านข้างอยู่4ตัว1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว ถอดน็อตออก แล้วก็สามารถดึงตัวนี้ออกได้เลย เวลาประกอบไปคือเวลาเราประกอบแยกชิ้นส่วนเราก็ต้องถอดมอเตอร์ออกก่อนนะ ให้มันออกจากในสภาพของถังตัวนี้ก่อนแล้วค่อยถอด เสร็จก็ไปซื้ออะไรมาประกอบพี่เขาประกอบเสร็จปุ๊บ ได้แล้วนะครับ แต่ผลสุดท้ายประกอบเข้าไปเสร็จปุ๊บ ติด ใบพัดติด ตรงจุดนี้แหละที่ผมจะมาขยายความนิดหนึ่งว่า เวลาเรารื้อการซ่อมกันอะไรเนี่ยมันต้องมีการติดนะครับผม เข้าซิมคอเหมือนกันเข้าซิมคอหรือ mechanical seal อ่ะ เวลาเราเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะต้องติดตรงฝาหน้ากับใบพัดมันจะติดแน่นอนนะครับ แต่พอติดปุ๊บ พี่เขาก็ แก้ไม่ได้ ครับพี่เขาแก้ไม่ได้อย่างเงี้ยเข้าอย่างเงี้ย ตอนนี้มันติด มันไม่ขยับเลยครับมันติดนะครับตอนนี้ พี่ก็เลยไปแก้ในการแต่งแบบนี้ไม่ได้ครับผม แต่งไปปุ๊บเนี่ย มันจะบางนะครับมันจะบางถ้าเกิดเรามองอย่างเงี้ยมันจะมองดูเป็นหนานะ <laughs> ท้องเรือพวกนี้มันจะนูนนะครับมันจะนูนดันออกมามันจะเป็นแผ่นบางๆเองนะครับผมมันไม่หนานะมันบางๆ พอเราแต่งไปเจียไปเนี่ยสภาพแบบนี้เลย จะเป็นรูเนี่ย นะครับ พวกนี้จะแต่งไม่ได้นะครับห้ามแต่งนะครับอ้าว <coughs> อาจารย์พอเราใส่เข้าไปแล้วมันแต่งไม่ได้เนี่ย พอเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย มันติด มันไม่หมุนเลยมันอืออย่างเงี้ย แล้วเราก็คิดว่าการเข้าใบพัดผิด แล้วก็ถอดออกมากลับด้าน เข้าใบพัดใหม่ มันก็ไม่ได้อีกมันก็ติดอีกนะครับดังนั้น วิธีการ ที่เราจะต้องประกอบตรงจุดนี้ นะครับตอนนี้มันติดอยู่นะครับ ส่วนฝาหน้า อาจารย์ไป เข้าที่ศูนย์มาแล้ว แพง ตัวนี้ก็หลายร้อยเลยนะ900 900 900กว่าบาทนะครับถึงมามิตซูนะครับ ได้ไหมละ คุณลูกค้าท่านบอกว่าทำให้หน่อยครับอาจารย์ ไม่ไหวแล้วมันเป็นยาแล้วตอนนี้ใบติดนะไม่หมุนเลยครับผมนะ หนึบเลย <coughs> ครับใบไม่ขยับไม่อะไรเลยมันอื้ออยู่เสียบไฟตอนนี้ก็อื้อไม่หมุนมันอื้ออย่างเดียว ไอ้ตรงอื้อนี่แหละ การเข้าไปเข้าอะไรเนี่ย คือเข้าลักษณะที่ถูก รูปดู โอเค เสมอมันจะเสมอนะครับมีเดือยอยู่ด้านบนเห็นไหม เห็นนะเห็นไหมครับ ขออนุญาตเราฟังไปกัน นี่นะ เนี่ย เสมอนะครับผมให้มันเสมอนะครับ ให้เสมอ ตอนนี้ใบติดหนึบเลย พอเราเสียบปลั๊กไว้อื้อค้างอื้ออย่างเดียว นะครับ แล้วทีนี้ จะทำแบบไหนอาจารย์ถึงจะหมุนให้เรา ส่วน ฝาหน้าอันเก่า ใช้ไม่ได้นะครับ เปลี่ยนมันใหม่แล้วเปิดมันใหม่แล้ว ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุก FC นะครับผม นี่ไปซื้อมาใหม่ละ เนี่ยเรามองอย่างเงี้ยมันเหมือนกับมันหนานะบางท่านก็ไปหลงแต่งจริงๆนะแต่งตรงเนี้ย เจียพอเจียไปนี้เรียบร้อยเลยมันจะบางพอเรามาดูตรงนี้กลับด้านตรงนี้ มันบางเลยนะบางจัดเลยเห็นไหม จะบางๆเลยเจียไปก็เรียบร้อยเลยนะครับจะบางมาก ครับแต่มองดูตรงนี้มันเหมือนกับหนาใช่นะครับ เอา โอลิงใส่ให้เรียบร้อย โอลิงใส่ให้เรียบร้อยครับผม ใส่เสร็จปุ๊บ นะครับ ตอนนี้ มันไม่หมุนไม่อะไรเลย ใส่เข้าไปเลย กดเข้าไป ก็ยังไม่หมุน ลองประกอบเทียบก่อนนะครับประกอบเทียบก่อน ประกอบเทียบดู อ๋อโอเคอย่างนี้ได้ นะครับ อันเนี้ย ตอนนี้มันไม่หมุนอยู่มันแน่นนึกเลยนะ ผมจะแกว่งยังไม่ไปเลยเนี่ย ตักอยู่ นะครับ ดังนั้นวิธีการตรงอยู่นี้เล็กๆน้อยๆตรงจุดนี้นะครับ ก็ต้องหาไขควงปากแบนมา ที่เป็นด้ามต่อนะครับผม ล้อเสียงกดแต่ตะลั่น นะครับ มันไม่หมุนใช่ไหม ตูดมอเตอร์ หน้าตูดมอเตอร์เขายังมีรูนะครับ ตูดมอเตอร์เขาจะมีรู นะครับ ผมนั่งตรงนี้แล้วอธิบายเนาะแล้วก็เอากล้องไว้ไกลๆตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป นะครับ เสียบเข้าไปเลยมันจะมีร่องปากแบนเสียบ เสร็จปุ๊บ ตอก หมุน แอะ เนี่ยหมุนแล้วเห็นไหม แค่นี้ก็หมุนแล้วนะครับผม หมุนติ้วเลยเห็นป่ะ เนี่ย เพราะอะไรครับอาจารย์เวลาเราประกอบเข้าไปมันถึงได้เป็นลักษณะแบบนี้ที่ว่ามันไม่หมุนเป็นเพราะอะไรครับ หนึ่ง เวลาเรามีการเปลี่ยนสิงคอนะครับผมเปลี่ยนสิงคอหรือ เปลี่ยนตัวเอ้าซิ่งเนี่ยพวกนี้มันจะไม่มีการลงตัวของเขานะมันจะไม่เป๊ะนะ เพราะว่ามันมีการฝืดพวกสนิมพวกอะไรเวลาเราถอดมาเนี่ยสนิมเนี่ยมันจะกินด้านข้างกินขอบกินสปริงกินอะไรเนี่ยเวลาลงไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ นะครับดังนั้นทุกครั้ง ก่อนที่ท่านจะถอด ใบพัด กันเลยอาจารย์จะเน้นมากให้ ขีดไว้ก่อนเลยเนี่ยอย่างเงี้ย หรืองั้นก็ทำเครื่องหมายอะไรสักอย่างหนึ่งเอาเหล็กมา ขีดคุด ให้เรารู้ว่าอันนี้คือด้านนอก นะครับผมให้เรารู้นะครับ เราต้อง mark ก่อนหรือไม่งั้นเราก็ต้องจำให้ได้ นะครับ เอ้า แล้วถ้าหากเรา ลืมอาจารย์ในตอนนั้น นึกไม่ทันลืมนะครับ ลืมเนี่ย การที่เราลืมนะครับ มันยากนิดหนึ่งในการสังเกตดูใบพัด เนี่ยมันจะมีด้าน ตรงบูทใบของเขาเนี่ยมันจะมี ฝั่งทางด้านสูงกับต่ำ นะครับ ส่วนไอ้ด้านฝั่งที่สูงเนี่ย ให้ออกมาข้างนอก ส่วนไอ้ด้านต่ำๆที่เตี้ย เข้าไปด้านใน ส่วนมากที่ผมเจอและสังเกตจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าไอ้ตัวใหม่ทำไมใหม่มันจะเป็นเหมือนกันไหมแต่ ส่วนมาก เตี้ยๆตรงบูทด้านในของเขาจะเป็นเตี้ยๆต่ำๆหน่อยนะครับผมเอาไปด้านในส่วนสูงๆ เนื้อที่ยาวๆหน่อยสูงๆจะมาอยู่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมมีชี้แนะอีกทีนึงว่าเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้หมุนละ ต่อเข้าไปปากปากปากหมุนเนี่ย ก่อนจะประกอบให้หมุนก่อนเนี่ยเพราะพี่เขามาถูกทางหมดแล้วแต่พี่เขาไม่ได้ตอกตรงตูดแค่นั้นเองตูดมอเตอร์เขาไม่ได้ตอกถ้าเกิดเขาตอกปุ๊บ หมุนเรียบร้อยประกอบเข้าไปเสร็จเรียบร้อยเลย แล้วทีนี้ นี่ให้รูปดูเสมอ เสมอ เสมอ เสมอเสมอ เนี่ยเสมอเงี้ยใช้ได้เลยนะครับผมเนี่ย ตรงนี้มันจะสูงมันจะหนากว่าว่างั้นเถอะมันจะหนากว่ามันจะสูงกว่า ตรงนี้สังเกตดูตรงจุดนี้เป็นหลักด้วยนะครับ อันนี้เตี้ยด้านในอยู่ด้านในจะเตี้ย ด้านสูงๆเนี่ยที่ยาวๆอยู่ด้านนอก บางท่านบอกว่าให้ สังเกตดูตัวหนังสือ นะครับ อันนี้ตัวหนังสืออยู่ด้านนอก แต่บางรุ่นตัวหนังสือกับอยู่ด้านใน <laughs> มันไม่ชัวร์นะครับผมดังนั้นการ mark เป็นการดีที่สุดนะครับการ mark ให้เรารู้เป็นการดีที่สุด แล้วก็ให้ดู ตรงเนื้อที่ของบูท ไปนะครับ ตรงนี้นะครับผม นะครับตอกตรงด้านหลังตรงนี้นะครับ อันนี้คือการ แก้ไขในเรื่องใบพัดติดนะครับหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่รู้เรื่องนี้เพราะตรงนี้เส้นผมบังภูเขานะครับส่วนวันนี้อาจารย์ก็เอาแค่นี้ก่อนเอาสาระดีๆบอกกล่าวกันแค่นี้ก่อนนะครับนำสิ่งดีและความรู้ดีมามอบให้กับท่านทั้งหลาย ขอให้พี่น้องๆหรือ FC ทุกท่านดูแล้วก็พยายาม วิเคราะห์แล้วก็จับประเด็นตรงจุดนั้นนะครับอาจารย์จะพูด เราก็ต้องช่วย YouTube เอาใจ YouTube เพราะว่าเขาให้เนื้อที่ของเรามาทำ ข่าวตรงจุดนี้เราก็ต้องให้เวลาเขานิดนึงนะครับอย่าไปใจแคบนะครับผม เนื้อหามันจะยาวสาระมันจะยาวแล้วก็ฟังเอาจับประเด็นนะครับ ไม่ใช่ ก็ผมไม่เคยมีแบบ ใจคอจะมาออกแบบพูดเยอะๆให้คนงงๆไม่ใช่ครับผมยังมีประเด็นของผมแฝงอยู่นะครับมีประเด็นแฝงเพราะว่า ยังไงผมก็เป็นผู้ให้เป็นคนสอนเราก็ต้องมีสิ่งดีในตรงจุดนั้น ก็ซ่อมเก่งดูแลปั๊มน้ำของตัวเองได้กันเลยนะครับ เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ